สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายห่อเงินควานป้อมนะคะ วันนี้จะมาพาห่อเงิน มัดห่อเงินอยู่ในป่านะคะ วันนี้ นู่นค่ะ เดินมาแล้วนะคะ
ปะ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  สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เหงื่อแตกเลยครับผม
<laughs> ทำไมว่าเหงื่อแตกล่ะคะควาน
เออ โอ้ย นึกว่าจะมา นึกว่าจะไปถึงที่หมายนะครับ โอ้ยเหงื่อแตก
เป็นไรว่าเหงื่อแตก
สะเลยครับผม
ครั้งแรกนะคะ เอามามัดป่านะคะ วันนี้
นี่มัดปลาครับผม ตั้งแต่ ปีกว่าเนอะ
ใช่แล้วปีกว่า
อันนี้มาที่ว่าที่เคยล่ามเขานะคะ โอ้นะครับ
<laughs> นะคะคุณว่า <laughs> ควานพูด
ผม
ลืมหมดเลยนะคะ
พูดไทยไม่แข็งครับผม
ตกใจจนลืม
เอาไปไป
<laughs> พูดครับอกข้านะคะ <laughs> เอาหอบหญ้าไปด้วยนะคะ
หอบเก็บมา เก็บ
เอาไปด้วย
เก็บเลย
<laughs>
ไม่มีใครมัดช้างอยู่นี่บู นั่นว่าจะมัดกกนั่นนะ
เอาไปมัดปะ
เอาเก็บมา เอาไปให้อยู่ดี
ค่ะ ไปเลยไป มัดป่าเลยนะคะวันนี้
วันนี้มัดมามัด
<laughs>
โอ้ เหงื่อเตะครับผม
พูดก็มานี้นะคะตกใจ
ว่าเหงื่อเตะครับผม โอ้
พูดไม่พูดอันนั้นติดอ่างเลยนะคะ วันแรก <laughs> แล้วแต่ควานค่ะ
อันนี้โบ
มัดไหนก็แล้วแต่
ไม่ติดลูกเขาอันนี้ยาก อะไรนั่น
อะไร ใครจะไปรู้มองไม่เห็นหรอกค่ะ
เอาไปเดินดูก่อนสำรวจ
สำรวจดูก่อนสำรวจป่าดูก่อนนะคะ ว่าจะมัดตรงไหน ให้เขากินต้นไม้นะคะ หากินต้นไม้เอง
ได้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 
ควานบอกว่ามัดได้นะคะ
ตรงนี้ได้ ไอ้กลัว ไม่ได้กลัวอะไรกลัวช้างเขาอยู่ตรงนี้นะ เอา
ปล่อยให้เขาเป็นอิสระนะคะ วันนี้วันหนึ่งนะคะ
นอนลง
ให้เขามัดป่า
นอนลง
ควานสั่งให้เขานอนลงนะคะ นอนลงแล้วค่ะ
เนาะ
มีร่มด้วยนะคะ ไม่ตากแดดเนาะตรงนี้ต้นไม้เยอะอยู่นะคะ จะได้ให้เขากินต้นไม้นะคะ รอบๆนี้แหละค่ะ
อันนี้ เขาว่า
อะไรเขาว่า ควัน
เรียกว่า อันนี้นะครับเรียกว่า อันนี้ช้างนะครับ เรียกว่า อะไรทารุณช้างนะ ว่ามัดสงขานะครับแต่ว่าอันนี้เพื่อความปลอดภัยแบบ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกแต่โกนนะครับผม
มัดสองขาไว้นะคะเพราะว่าปล่อยให้เขาอยู่ในป่าคนเดียวนะคะ ต้องมัดสองขาไว้นะคะ เอากินเลยค่ะห่อเงิน วันนี้มัดป่าวันนี้อยู่ป่านะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเอานะครับ
นี่คือน้องเองกินไม้แล้วนะ
กินต้นไม้แล้วนะคะ ต้นอะไรนะห่อเงิน กินให้อิ่มเลยนะวันนี้น่ะ ควานตกใจมากเลยนะคะพูดติดอ่างนะคะวันนี้ <laughs> พูดไม่ชัดเลยกว่าจะพูดออกได้นะคะเหงื่อแตกสะๆเลยนะคะ มัดแล้วนะควาน
เสร็จแล้วครับผม
เร็วแท้
ทำน้ำไม่ได้ครับ อันนี้เด็กช้างใครมาเล่นตรงนี้นี่ กินต้น
ต้นอะไร
น่าจะต้นจิกนั่น มันเป็นเขาเป็นยา ตรงนี้นี่มัดประจำครับตรงนี้
เอาหญ้าให้เขาว่าเอาหญ้ามาให้อยู่
ครับ
ให้เขากินต้นไม้ก่อนบอก
เดี๋ยวกินต้นไม้ก่อน ดูครับผมดู
นี่นะคะหญ้าต้นไม้ ให้เขาหากินเองค่ะวันนี้ ปล่อยเป็นอิสระ กลับมา อันนี้ เล่นงาอีกเด้อ <laughs> เล่นงาอีกนะคะกลับมา
แต่งานตรงนี้เตะ
ดูตอนเย็นว่า
เล่น นี่ต้นนี้ก็กินครับ เป็นสมุนไพรเหมือนกัน ครับ ต้นเต้นี่ต้นเต้ครับนี่ ต้นเต้เล็กๆนี่
เพิ่งดกออกเนาะยอด
เต้ไม่อยากให้กิน
กินแล้วเขากินแล้วเนาะ เขาหาอะไรคะนี่
ที่ว่ามันอ่อนนี่แต่ว่านี่ต้นนี้ดีครับนี่
กินเลย
นี่ครับนี่
นี่นะคะ เขายังดมว่า
พันลูกเครือแดงด้วยครับนี่ นี่ครับนี่ของดีนี่ของยอด
เขายังดมดูนะคะว่ามีกลิ่นอะไรอยู่หรือเปล่า
นี่ครับนี่ต้นทนครับ
ดมกลิ่นสัมผัสกลิ่นดูนะคะ
กลิ่นเจ้าของไหมของคนอื่นเขามามัดอยู่นี่ แต่ก่อน
ช้างเชือกอื่น
มัดเชือกเดียวอยู่นี่อยู่ตรงนี้มุมนี้กันนะครับ
ยังแปลกที่อยู่นะคะ ไม่กล้า
ได้ที่นานแล้วไม่ได้ออกครับ นี่ดีต้นติ้วนี่
กินได้ไหม
กินได้กินได้ เป็นยาครับเป็นยา แต่ติ้ว ติ้วคนละอย่างครับ อันนี้ผักติ้วแดงกับอันนี้ผักติ้วแบบ เป็นยางนะครับ อันนี้เป็นยางนะครับนี่ แต่ ไม่เหมือนกัน มีติ้วขาว ดอกขาวดอกขาวเหมือนกันเลยครับแต่ว่าใบอ่ะ ใบเขียวกับใบแดงนะครับผม มันจะแตกต่างกันนะครับ โอ้เหงื่อแตกนะครับผม โอ้จนว่าจะได้ถึงที่นี้ ตัดไม้แม่นี่ ต้นนี้ ตัดให้เขากินเลยเนาะ
ก็แล้วแต่ค่ะ
นานๆทีได้เข้าป่า
จะกินอะไรดีวันนี้ ต้นไม้เยอะมากเลยนะห่อเงิน
นี่มันกินอ่ะกินต้นนี้เยอะนะ เด้งๆนี่
อยู่ในป่าก็ต้องกินให้คุ้มนะวันนี้น่ะ
คุ้มอยู่เลยครับ อันนี้ติ้วอะไรตัวนี้ติ้วป่าไม่ใช่ติ้วแบบต้นผักติ้วอย่างนั้นครับ
ติ้วที่กินได้อันนี้ติ้วให้ช้างกินโบ
อันนี้ไม่เปรี้ยว
แต่เป็นยางแต่
ติ้วดีอันนี้แบบเป็นติ้วแบบ เป็นติ้วแบบฝาดๆนะครับผมแบบว่าพูด ภาษาลาวโน่ แบบมันขมๆมันไม่ใช่ขมหรอกยางเขาเยอะครับ ถ้าต้นติ้วแบบเปรี้ยวๆนี่ ครับผมจะชี้ดูครับอยู่นั่นครับ เขาจะออกดอกเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อันนี้อะไรรู้ไหมนี่
ค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพลายห่อเงินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ